ที่เห็นอยู่เนี่ยได้หมดเลย จริง เพราะเป็นบ้านแต่งครบ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ข้อดีของการซื้อบ้านที่โครงการแต่งมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คือเราจะได้interior ที่ตรงกับสไตล์บ้านและคอนเซปต์โครงการจริง ๆ อย่างที่โครงการ Golden Neo สอง รามอินทรา วงแหวน เขาวาง landscape และดีไซน์บ้านมาเป็นสไตล์อังกฤษ งาน interior ข้างในบ้านหลังนี้เลยถูก built-in มาเป็นสไตล์ Modern English จะเห็นว่าเขาเน้นโทนสีขาวเทาเป็นหลักแฝงความ luxury หน่อยๆด้วยของประดับที่เป็นสีทอง แล้วไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์นะ แต่ผ้าม่านสองชั้นเนี่ยคุณก็ได้ไปด้วย อย่างห้องนอนชั้นล่างห้องเนี้ยก็มีเตียงตู้พร้อม ให้ผู้สูงอายุเกษียณยังสำราญ ส่วนห้องครัวแค่ค่า built-in เคาน์เตอร์และตู้แบบเนี้ยก็หลายบาทแล้วครับ แถมยังมีห้องซักตากรีดที่มีหลังคา skylight ให้เราสามารถตากผ้าในห้องนี้ได้ทุกฤดูเลย ชั้น สอง มีหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ที่แต่งเป็นมุมทำงานไว้ให้เรียบร้อย ส่วนห้องนอนใหญ่ที่กว้างแบบนี้เขาก็จัดมาให้ทั้งเตียง king size พร้อมทำ walk-in closet มาไว้ให้ด้วย และห้องน้ำในตัวก็มีสุขภัณฑ์ที่ครบถ้วนตามนี้เลยครับ ส่วนอีก สอง ห้องนอนก็แต่งไว้ต้อนรับทั้งลูกชายและลูกสาวแล้ว หรือจะเอาเฟอร์นิเจอร์ออกบ้างแล้วปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันนะ นอกจากนี้ความพิเศษของบ้านแต่งครบหลังเนี้ยคืออยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆของโครงการ ใกล้สวนและคลับเฮาส์ที่เป็นสไตล์อังกฤษทำให้ได้อานิสงส์ของส่วนกลางสวยๆแบบนี้ ซึ่งมีหลากหลายกิจกรรมให้ทำได้ที่นี่แบบที่ใกล้กว่าใคร แล้วถ้าต้องเดินทางออกไปนอกบ้านเนี่ยที่เนี้ยก็สบายมากๆครับ เพราะโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่ สาม นาทีเนี่ยถึงทางด่วนจตุโชติแถมยังใกล้ห้างใหญ่อย่างแฟชั่นไอซ์แลนด์ด้วย ปกติถ้าซื้อบ้านใน location นี้เราไปจ้าง interior designer แต่งเนี่ยนะ มี สิบ ล้านขึ้นแน่ ๆ แต่ตอนเนี้ยที่เนี่ยเขาให้ราคาพิเศษมีหลังเดียวและหลังสุดท้าย ราคาไม่ถึง สิบ ล้านครับ ถ้าสนใจต้องรีบแล้วนะ ของจริงสวยมาก ๆ ปักหมุดไป Golden Neo สอง รามอินทรา วงแหวน